สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเอาข้อความดีๆนะคะ จากครูบาอาจารย์มาฝากในหัวข้อพรจากครูบาอาจารย์ของคุณค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะตั้งจิตเป็นสมาธิค่ะ ระลึกถึงครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพรจากครูบาอาจารย์ของคุณในวันนี้นะคะ ที่ท่านส่งข้อความมาถึงในเช้านี้มีอะไรกันบ้างค่ะ พลังงานใบแรกนะคะขึ้นมา Lover เลยค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ท่านสถิตอยู่ด้วย และเป็นพลังงานแห่งความรักปกป้องคุ้มครองและดูแล และรวมถึงนะคะ ท่านปรารถนานะคะอวยพรคุณในวันนี้ให้คุณบรรลุถึงเป้าหมายสิ่งที่คุณตั้งใจ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะทำในวันนี้ ขอให้มีแต่คำว่าความสำเร็จ แล้วก็รวมถึงในวันนี้ฝากเตือนมาบอกสำหรับใครก็แล้วแต่ในวันนี้ที่ต้องเผชิญหรือเจอหน้ากับคนที่คุณอาจจะรู้สึกไม่ดีด้วย หรือคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขารู้สึกไม่ดีกับคุณ หรือใครก็แล้วแต่ที่วันนี้คุณไปเจอเขาแล้วคุณรู้ความรู้สึกว่ามีพลังงานอะไรบางอย่างที่คุณรู้ได้ว่าเป็นความไม่จริงใจ ขอให้วันนี้ค่ะ คุณตอบโต้หรือคุณมอบให้ด้วยความเมตตา และเดี๋ยวทุกอย่างจะสามารถแก้ไขและก็จัดการกับปัญหาต่างๆ รวมถึงในวันนี้พลังแห่งความเมตตาเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้คุณไม่ปวดหัว ในขณะเดียวกันพลังแห่งความเมตตาเนี่ยนะคะ จะช่วยทำให้คนที่คุณต้องพบ คนที่คุณต้องเจอหรือคนที่ต้อง อยู่ด้วยในวันนี้นะคะ ไม่ทำอะไรให้คุณรู้สึกไม่ดีค่ะ หรือว่าเขาจะไม่มีข้อถ้อยคำหรือไม่มีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบไม่โอเคอะเพราะฉะนั้นในวันนี้ขอให้มอบพลังแห่งความเมตตาออกไปก่อนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขอให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่าวันนี้นะคะ ในสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เราต้องเจอคนที่เราต้องให้ความเมตตาเป็นพิเศษ ทุกอย่างจะสมบูรณ์และจบหรือว่า สำเร็จนะคะ จบงานได้อย่างสวยงามอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานไปถัดมานะคะ1ดาบเลยค่ะ วันนี้ต้องบอกว่า พลังครูบาอาจารย์นะเป็นพลังแห่ง อำนาจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ท่านมาเพื่อช่วยปัดเป่าปัญหาอุปสรรคนะคะ หรือว่าวันนี้ท่านมาเพื่อเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็รวมในขณะเดียวกัน ท่านก็จะนำเราสู่คำว่าความสำเร็จด้วยการลงมือทำไม่ว่าวันนี้จะเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เราอะค่ะ ลงมือทำให้เต็มที่เต็มศักยภาพ เต็มความสามารถ และทุกอย่างจะผ่านได้อย่างแน่นอน รวมถึงในวันนี้ถ้ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเป็นข้อความที่ท่านบอกว่าให้ระลึกนึกถึง และทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ พลังงานไปถัดมานะคะโหอัศวินไม้เท้าเลยค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้พลังแห่งความรักของครูบาอาจารย์ อาจจะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคอะไรบางอย่างอย่างไม่คาดฝัน รวมถึงในวันนี้พลังแห่งความรักเนี่ยหรือพลังแห่งความเมตตาที่วันนี้ท่านให้กับตัวคุณเนี่ยจะช่วยทำให้คุณสามารถที่จะ ได้รับการสนับสนุนได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างหรือทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้รู้สึกฟ้าดินเปิดทางเอื้อประโยชน์เอื้อหนทางให้คุณสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆแต่ว่าวันนี้ยังต้องยืนยันว่าครองสติด้วยคำว่าเมตตานะคะพลังงานใบถัดมาค่ะ Temperance โอ้โหใบนี้สวยมากใบนี้จะเป็นใบที่บ่งบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างในวันนี้มันจะไม่ได้คลี่คลายแบบฟ้าแบบอะไรนะแบบพลิกมือแบบพลิกฟ้าท้าดินหรือว่าพลิกฝ่ามือแต่จะเป็นการคลี่คลายในลักษณะที่เรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ท้ายสุดอะต้องบอกว่าทิ้งพลังบวกทิ้งเรื่องบวกและทิ้งสิ่งดีเอาไว้ให้ต่อยอดสำหรับในครั้งต่อๆไปหรือว่าเหตุการณ์ต่อๆไปหรือว่าวันต่อๆไปเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกเลยนะว่า ไพ่ถึงได้ขึ้นคำว่าเมตตาคำแรกเพราะว่าคำของคำว่าเมตตานี่แหละจะทำให้ทุกอย่างที่คุณจบงานในวันนี้หรือทุกอย่างที่คุณทำอะไรในวันนี้ทิ้งท้ายด้วยเมตตาไว้มันจะทำให้สิ่งต่อไปเรื่องต่อไปสถานการณ์ต่อไปที่เข้ามาทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปต้องบอกเลยค่ะว่ามันจะเป็นพลังที่บวกบวกบวกและบวกยิ่งขึ้นและท้ายที่สุดอ่ะจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับตัวคุณค่ะแล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ The Emperor มาเองวันนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของคุณนะต้องบอกว่ามีการสอบผ่านเกือบ 100% แล้วก็รวมถึงในวันนี้ต้องพูดว่าคุณอาจจะต้องเอาชนะใจตัวเองเอาชนะความรู้สึกของตัวเองคุยกับตัวเองในแต่ละเหตุการณ์ในแต่ละสถานการณ์แล้วก็ที่สำคัญคืออาจจะต้องตั้งคำถามกับตัวเองนิดนึงว่าเอ้ยเราสอบผ่านไหมเอ้ยเราทำดีหรือเปล่าวันนี้ท่านบอกเลยค่ะว่าเมตตาคำเดียวสยบทุกสิ่งแล้วสามารถที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้วันนี้ทำอะไรก็แล้วแต่มีพลังแห่งความรักพลังแห่งเมตตานำหน้าท้ายสุดสุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จได้แบบอย่างไม่คาดฝันจริงๆต้องบอกก่อนนะวันนี้พลังงานของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นพลังเนี้ยต้องบอกเลยว่าแสดงว่าสถานการณ์ต่างๆหรือสิ่งที่เข้ามาวันนี้มันจะมีอุปสรรคเป็นพักๆนะคะหรือบางทีมันอาจจะติดขัดเป็นจังหวะหรือบางทีมันอาจจะมีอะไรที่เราต้องรู้สึกว่าต้องใช้ความอลุ่มอล่วยและค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ท้ายที่สุดอะด้วยพลังแห่งความรักและพลังแห่งเมตตาในตัวคุณแล้ววันนี้ด้วยพลังที่ครูบาอาจารย์สถิตรักษาคุณจะสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ออกมาสวยงามอย่างแน่นอนแม้ลำบากแต่วันนี้จบสวยอย่างแน่นอนค่ะและยิ่งถ้าวันนี้นะคะเป็นวันที่ใครต้องมีเรื่องให้เจรจาพบปะกับผู้ใหญ่หรือว่าวันนี้มีเรื่องที่ต้องกลับไปทำในเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องที่รู้สึกว่าทำมาหลายวันละยังไม่เสร็จสักทีนึงวันนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้แหละสถานการณ์ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ก่อนที่จะ เริ่มต้นในสิ่งใดในวันนี้หรือหลังจากที่ฟังคลิปนี้เสร็จแล้วไปเตรียมตัวให้พร้อมค่ะกินให้อิ่มนอนให้หลับมองตัวเองในกระจกหรือมองตัวเองในโทรศัพท์มือถือเปิดโหมดของ ถ่ายกล้องถ่ายรูปไว้แล้วบอกกับตัวเองว่ายิ้มให้กับตัวเองแล้วบอกว่าวันนี้ฉันจะเป็นวันที่ประสบความสำเร็จยิ้มให้กับตัวเองแล้วบอกกับตัวเองว่าวันนี้พลังแห่งความดีพลังแห่งเมตตาจะชนะทุกอย่างและพลังแห่งความรักสถิตกับเราตลอดทั้งวันอย่างแน่นอนขอให้เป็นวันดีๆวันแห่งความสุขนะคะแล้วก็เป็นวันแห่งความสำเร็จสำหรับทุกคนค่ะแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ใหม่กับพลังงานดีๆยามเช้าของอิ่มอุ่นพยากรณ์ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานน้อมรับพลังงานนี้ขอให้คุณกด999ค่ะแล้วพบกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ